สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ คุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ใกล้มือรัฐบาล จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เหลือเวลาอีกมือสองมือเนาะค่ะ แต่ว่าพอดีจินตนามีอ่าข่าวดีให้คุณผู้ชมค่ะ ที่ได้ไปไปเจออ่าเซียนที่เพิ่นให้ตัวเลขมาใหม่ค่ะ คุณผู้ชม เซียนที่เพิ่นมีอ่าชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะค่ะ จินตนาก็ได้ไปพ้อเพิ่นมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็เลยอยากเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งอยู่ในช่องจินตนานำเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะค่ะก็เป็นข่าวดีเป็นโอกาสดีเนาะค่ะ คุณผู้ชมที่ได้ไปรู้จักกับเพิ่นค่ะ ก็คือเซียนนาดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะเซียนนาดีอ่าที่ให้แนวทางหลาย ๆ แนวทางค่ะ คุณผู้ชม โดยเฉพาะรัฐบาลไทยแล้วก็อ่าลาวพัฒนาของเพิ่นเนาะค่ะ คุณผู้ชมที่มีตัวเลขที่อ่างามตาละค่ะ คุณผู้ชมอืมเป็นที่น่าสนใจเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะจินตนาก็ได้โอกาสดีจังใดก็บ่รู้ค่ะ คุณผู้ชมก็ได้ไปเจอกับอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะเนาะกับพ่อเซียนนาดีค่ะ ก็เลยได้เอามาฝากคุณผู้ชมนำมื้อนี้โดยบังเอิญนะคะ คุณผู้ชมเป็นโอกาสดีคักหลายค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเซียนนาดีที่เอ่อมีน้ำใจอันงดงามแบ่งปันน้ำใจ ตัวเลขแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็มีโตเน้นให้พร้อมค่ะ เป็นโอกาสดีเหลือเกินค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่น้ำใจอันดีงามของพ่อเซียนนาดีเนาะค่ะเนาะในมื้อนี้นะคะพาไปเจอกับเพิ่นมาค่ะ คุณผู้ชมก็เลยอ่าอยากกล่าวคำว่าขอบคุณอ่าอย่างสุดซึ้งเลยล่ะค่ะ ที่ได้ไปพ้อเพิ่นโดยบังเอิญแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายเนาะค่ะ ถามว่าเป็นไผมาแต่ไสแค่นี้ก็ให้ตัวเลขแนวทางมาเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เลยได้เอามาฝากคุณผู้ชมในมื้อนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะจังไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันค่ะ คุณผู้ชมว่าเพิ่นให้มาตัวใดค่ะ จินตนากะเอ่ออยากให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขแนวทางที่ที่ใช่เนาะค่ะ แนวทางที่ใช่แล้วก็ไม่เยอะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นข่าวดีมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมตามไปเบิ่งนำกันนะคะ คุณผู้ชมว่าเพิ่นจะให้ตัวใดค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพ่อแต้มนะคะ แล้วก็อ่าเซียนปาตานค่ะ แล้วก็ไอ้บ่าวแหลมนะคะ คุณผู้ชมที่ นำพาให้ได้รู้จักกับเซียนนาดีเนาะค่ะเนาะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ได้โอกาสที่ไปบ่เสียโอกาสบ่เสียเวลาไปซื่อๆค่ะคุณผู้ชมที่เดินทางไปหาเพิ่นต้อนรับขับสู่บ่ให้เคอให้เขินหยังเลยค่ะ เพิ่นต้อนรับดีดีค่ะ คุณผู้ชมน้ำใจดีคักหลายค่ะอ่าคือสิลืมบ่ลงดอกค่ะเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ลืมเพิ่นบ่ลงล่ะค่ะ การต้อนรับขับสู่เพิ่นค่ะน่ะอบอุ่นค่ะ คุณผู้ชมเป็นกันเองหลายค่ะบ่ให้คือให้เขินบ่ให้เฮาเก่งหยังโอ้ยสำบายคักค่ะ คุณผู้ชมสบายใจคักเดี๋ยวมื้อหน้าจะไปหาพ่อพ่อเพิ่นอีกใหม่เด้อค่ะพ่อเอ้ยจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะกับแนวทางของพ่อเซียนนาดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนา Channel ค่ะพาคุณผู้ชมมา
อันคนที่ใส่แว่นสีอันเหลืองๆนั่นแม่พ่อแต้ม
อาจารย์เบ้าแหลมมัน
สวัสดีค่ะพ่อแต้มค่ะ
โอ้ ยมี
พอแต้ม
สวัสดีบ่าว
แต่ซ่องดังๆ
พารวย
แหลมค่ะสวัสดีเซียนนาดีค่ะ
เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพชรพารวยหันหน้ามาแหน่
หลายๆคนค่ะเพชร
ครับสวัสดี
ค่ะ
พารวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากช่องน้อยๆนะครับเด้อ
มาดาม
เอามื้อนี้มาโฮมมาตุ่มกันค่ะ
มีแต่ผู้ซ่องใหญ่ๆเด้อพ่อแม่
เบิ่งให้
พี่น้อง
พี่น้องเอ้า
นำแน่
สวัสดีครับ
ได้มาฮอดบ้านฮอดซองละ
มาดามขอดังน้ำเพิ่นเด้อมื้อนี้เนาะมาเจอเพิ่น
ครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ ซีอ่ะวันนี้จะพามาตามรัฐบาลไทยของท่านอาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ
เซียนนาดี
ครับสวัสดีครับ
เอาวัน
ว่าซั่น
มาแหลม
นี้เส้นดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
รัฐบาลไทยของเซียนนาดีค่ะ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดี
คุณผู้ชม
ไปเลย
ครับ
ค่ะ เขามาเบิงน้ำเพิ่นนะค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้
มื้อนี้ มาชุมนุมกัน
ครับรอบที่แล้ว
ครับรอบที่แล้วนะครับเรื่องของอาจารย์เซียนนาดีนะครับ
ผลงาน อยู่นำพ่อแต้ม
มีหลักฐานบ่
มีอยู่ครับ
อันที่ได้จับใส่กันพี่น้อง เด่นบนสามกับเจ็ดทุกท่านเน้นที่สามล่องเจ็ดแต่ว่าล่างวิ่งเก้าตัวเดียวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมานำกันบ่พี่น้อง
เบิ่งพอแต้มอ่าน
น่าเสียดายนะพี่น้องเนาะของเซียนนาดี ถือว่าเลขวิ่งนี่ยังบ่หลุดนะครับ เอามือนี้มาพ่อโตเป็นๆเลยมือนี้มาร่วมกันอยู่นี่แหละพี่น้อง
เป็นเลย
มาดามก็เลยโชคดีไปนำหมู่เด้อพ่อแม่
เออ
ครับผม
พี่น้องเด้อมื้อนี้เรามาดูเซียนนาดีชื่อดังนะคะ
ครับพี่น้อง ครับซึ่งทางช่องท่านอาจารย์เซียนนาดีเด้อครับเบิ้งน้ำกันครับผมครับที่นี่สามช่องสี่ช่องครับผม
ฮ้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเอฟซี
ครับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา
เอามาดามซุ่มให้เด้อพ่อแม่
แม่บ่
ครับพี่น้องครับ
พี่น้องอันนี้จะเป็นของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
เลขวิ่งนะครับเนาะ ครับ ล่างวิ่งเก้าครับเขาเต็มๆเลยพี่น้องครับบนวิ่งเจ็ดนี่
วิ่งเก้าว่าซั่น
ลงมาประกบคู่กับล่าง <laughs> เขาเต็มๆเลยพี่น้องเอากันผู้ใดเฮ็ดจังซี่ค่อยได้เนาะครับเนาะ
บนบวกล่างเลยแม่นบ่
อ้าว บนบวกล่าง
รอบ
โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนกันเพลงสิ
มี เป็นไปได้พ่อแม่พี่น้องไอ้บนบวกล่างคือกัน
อ้าว วันนี้มาตามกันเบิ้งครับผมสายวิ่งรูดเนาะครับเนาะครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับ
เรื่องนี้เซียนนาดีคำนวณแล้ววะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้
อยู่ทางนี้ล่ะพี่น้องพันเห็นดอกโอ้ยมันเทิงกันบินเลข
อ๋อ
พี่น้องท่านจะเห็นดอก
เทิงอิหยังบ่
รัฐบาลไทยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาพี่น้อง
บ่แม่นบินเลขเทิงกันอิหยังกันล่ะ
เตรียมตัว
ตัวคำนวณ
เตรียมตัวแคปหน้าจอ
คำนวณ
มาคำนวณเอาคนน้ำกันนะพี่น้องเอามา
เน็ตข่อยคือสิเป็นตาค้างแต่เนาะพอมาดาม
เอาเริ่มเลยเนาะพี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี
เอาเริ่มได้
ครับ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ครับเรียบเรียบร้อยแล้ว
วันที่
เลขล็อกในตารางครับรอบนี้รอบที่แล้วบ่ได้เอาลงเลขล็อกในตาราง
แม่น อืม
แตกเบิดทั้งสามตัว
นะ
รอบที่แล้วเสียดายเอาแต่เลขไอ้
เลขวิ่ง
บ่ผมเอาเลขไอ้ปู่พระครูที่เพิ่นมรณภาพไปผมเอามาลงให้พี่น้องเราผมคิดว่าเลขสิมานะ
โอ้ อืม
แต่ว่าเลขวิ่งของเจ้าของนั่นล่ะแต่ว่าชุดจับคู่ตัวของนั่น คิดว่าสิเป็นสายมูนะคิดว่า มันก็เลยบ่มาแต่ เลขล็อกในตารางเจ้าของเข้าเบิดทั้งบนทั้งล่างรอบที่แล้ว
งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะเด้อ
อืม
บ่ได้มาโชว์ให้พี่น้องเราเบิ่งล่ะเพราะว่ามัน
อ่า
เดี๋ยวสิมีดราม่ามานำก้น
อืม
มันเข้าคักโพด
เอา
ครับ
เอามาตามต่อพี่น้องงวดวันที่สอง
ครับ <coughs> วิ่งบนครับพี่น้อง เอฟ ซี
สองพฤษภาค่ะ ตามค่ะ
แปดตัวเดียวครับ
ไล่ตาบ่ เอฟ ซี มาดามบ่มีขากล้องคือเพิ่นเด้อค่ะ
เอาคือบอกมา
จนก็หมู่ค่ะ มีแต่อันทอ พี วี ซี เด้อค่ะบ่ได้เอามาตั้งอยู่บ้าน
เอาบ่าวแหลมไป
เอาอีหลีติ
ขากล้องทอพี
เอาสมุดเล่มน้อยๆอ้ายในรถนะลืม
วี ซีเด้อค่ะ
เพราะว่าตัวเลขล็อกในตารางมันอยู่ในรถ
เอามาอีหลี เอามาเดี๋ยวเอาให้
ว้าวมาบ่ซื่อๆ
งวดนี้เป็นไงเส้นอดีมั่นใจคือเก่าเนาะ
อยู่ในรถแล้วเนาะ
ครับมั่นใจครับ
ครับ
มั่นใจทั้งเลขไทยทั้งเลขลาวเนาะพ่อแต้ม
อ่า
เลขลาวสิพาพี่น้องเราปังอีกคือเก่ารอบนี้
แล้ว อ่าต่อมือนี่เอาเลขไทยก่อนนี่
ครับเอาเลขไทยก่อน
อ่า
ลาวยังบ่ทันได้เฮ็ดครับ
อ่า
เฮ็ดได้แต่เฉพาะเลขวิ่งล่ะลาวเดี๋ยวนี้
อืม
เลขจับคู่บ่ทันได้เฮ็ด
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาก็ได้
อู้รอบที่แล้วเสียดายแรง
เอาสามตัวเลยติ
ครับเข้าเบิดเลยพ่อแต้ม
อ๋อ
เขา
เบิ่งเข้าพี่กันพี่น้อง
สิว่า บ่อันนั้นนี่ครับนี่ รอบที่แล้วนี่ครับสูตร มันเข้านี่พ่อแต้มนี่ขยายเบิ่งก็ได้ครับนี่
อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะคุณผู้ชม ของงวดที่แล้ว
มีเจ็ดมีสี่มีแปดมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์วิ่นกันได้นี่ครับเนาะ
เขาต้องหมุนทั้งล่าง
อืม
ของเซียนนาดีค่ะ
ตัวนั้น
มันน้อยโพดเนาะพี่น้อง
คุณผู้ชม
เอฟ ซี
วิ่งเก้า
บ่อันนี้สำหรับสูตรคำนวณซื่อๆบ่าวแหลมบ่ได้เอามาโชว์นั่นนะ
โอ้ ครับ
อืม
สูตรคำนวณซื่อ
อันนี้เพิ่นเอาสูตรเพิ่นให้เบิ่งครับพี่น้อง
อืม
ๆครับมาเบิ่งรอบใหม่โลดเนาะ
ครับเบิ่งออกไม้เลยนี่ตารางเพิ่นเขียนไว้แล้ว
อืม
รอบใหม่ รอบใหม่มาคือเก่า เลขในตารางนี่แม่นอีหลี
อืม
เดินดีตลอด
อย่าให้มันออกเด้อ นี่บ่
ครับผม
เด็กในตารางอย่าให้มันออกมานะ
ค้างไว้แล้วค้างไว้แล้ว
เออเออเออค่อยสิแม่น เออให้มันอยู่ในตารางหมดละ
ขังไว้แล้ว
ครับผม
อืม
ผูกโซ่ไว้
ตีกรอบไว้ดีตัว
ครับ เออ
เจ็ดสองครับ แปดห้า เก้าแปดครับพี่น้องที่ครับสูตรบนได้นี่เด้อวิ่งแปดตัวเดียว
สูตรบนวิ่งแปดตัวเดียว
ครับ บ่หลายหางครับ เขาคือเขารุดคือรุด คันให้หลายหางเดี๋ยวสิร้อยพี่น้องเฮาเปลืองงบประมาณไปซื้อลอตเตอรี่มันสิเบิดหลาย
ว่ามันเมื่อกี้เลขชุดนี้เขาต้องจับวิ่นกันอีกบ่นี่
ครับเดี๋ยวผมสิจับให้
โอ้
จับไว้แล้ว แปดห้าห้าแปด <coughs> จับให้แค่สองคู่ครับเพราะวิเคราะห์เพิ่งแล้วว่ามันเป็นไปได้ก็คือสองคู่นี้
เลขแปดเด้อพี่น้องนอนมาเลย แปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
อ๋อ
แปดมาจริง
เอาพี่น้อง
ครับ
ๆ แปดห้าห้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปด
สามตัว สองแปดห้า <coughs> เอาหน่อยบ่พี่น้อง เอฟ ซี ซ้ำนี่
เอาอยู่ดอก
โอกาสหลุดก็หลายเด้อครับคันให้น้อยนะครับแต่เซียนนาดีเอาตาม สูตรของเจ้าของนะครับ
อืมอืม
สูตรล่าง
ค่ะ
ห้าสาม หกหก เจ็ดเก้า
เนาะไปจับคู่พี่น้อง
ครับที่จับคู่ให้พี่น้องเฮามีอยู่สองคู่ ก็คือ สิซื้อได้บ่บุพี่น้องเลขตัวนี้มันดังตลอดปี ห้าเก้า ห้าเก้า หกเก้ามีอยู่สองคู่ครับป้าแต้ม
อืม
ครับ ส่วนมากถ้าจับให้แล้วบางที่ก็ออกจังซี่เด้เนาะติดตามเคย
ครับ
แม่นแม่น
ติดตามเนาะ
ครับ
แม่น
ห้าสามหกหกเจ็ดเก้าประมาณนี้ครับ
ครับ
คันพี่น้องเฮา
อยากกันไว้
เกิดมักนะครับมีตัวเลขมาตรงกันกับอยู่ในตารางสูตรบนสูตรล่าง
อ๋อเจ็ดเก้ามันออกแล้วมันสิออกอีกอยู่บ่หึ
ครับบอกว่าอะไรแนวมัน
ครับ ครับนี่ก็
อืม
ก็นี่แหละก็สิบ่จับให้
แนวบ่มีหาก
ออกคือเก่ามันบ่ได้หา
อืม
ครับ
แม่ต้องแย่นะ
แต่ เอฟ ซี ก็ ถ้าบ่มักก็จับคู่ก็จับวินเอาเด้อครับเด้อห้าหกหกห้า หกเจ็ดเจ็ดหกไปนำ
อันนี้กลับให้พร้อมแล้วเด้อแปดห้าห้าแปดครับ
ครับพี่น้องหกสามสามหกเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ
เป็นเลขงามก็สิ
อืม
หายากแน่
ครับ
ครับเป็นธรรมดา
เฝ้าหาซื้อสลากกินแบ่งพัน
ครับ
อืม
มีหม่องจองกับใครอยู่เนี่ยนะ
ครับเลขเลขงามก็ออกได้เด้อคุมื้อนี้
อืม
เลขดังก็ออกได้ครับคุมื้อนี้
เลขงามก็ออกได้
อืม
ค่ะ
มันตรงเลย
เนี่ย อืม
แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้
วันนี้จะขอได้
เดี๋ยว
ชม
บัดนี้ขอเลข
ค่อยเบิ่งนะพี่น้องนะ
จะได้เห็นตัวเลขแนวทางของเซียนนาดีค่ะ
เอาอันนี้เป็นสี
เป็น
รัฐบาลไทยวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
มันซึมเลย
ที่เป็นไรนั่น
เจ็ด
อืม
เป็นจับคู่ให้พร้อม
ครับขยับเข้ามาใกล้ๆก็ได้ครับ
สวยพ่อแม่พี่น้อง
เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม
เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ มื้อนี้มาเจอเซียน
จับคู่ให้แล้ว
ที่ดังเนาะค่ะเนาะ
ครับบอกแห้งๆก็ได้เด้อพี่น้อง
ครับ
เซียนนาด
เอฟ ซีบ่ได้ยิน
คีรับผม หมอบอกคนแล้วเด้อ
ช่องเพิ่นดังสุดๆเด้อพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอค่ะ วิ่งแปดเนาะบนมีบนมีล่างพ่อแม่พี่น้อง
รับแล้ว
ครับ
เอ้ยบ่หลาย
ครับ
แยกบนแยกล่าง
คู่บาทนี้เจอของแล้วบาทนี้
แยกให้ด้วยไง วิ่งบนแปด
ครับ
แยกล่าง
วิ่งล่างเก้า
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี มาดามนำเด้อติดตามให้แน่
เอ้
ครับ
ยว่าซั่น
นะครับ ลาวพัฒนานะครับ
ลาวพัฒนาว่าซั่น
ครับฟัง
เมื่อเมื่อเมื่อวานเข้าไหมคะ
อืม
เมื่อวานเขาฟันเจ็ดรูดเจ็ด
ครับฟันเจ็ดรูดเจ็ด
อ่าเขา
ฟันเจ็ดรูดเจ็ดป้า
อืม
เขาแปดเจ็ดตัวกลับบ่ฮึ
ดพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
เขาตัวกลับครับแต่ว่าพี่น้อง
อืม
ของเซียนนาดีเข้าลาวพัฒนาเนาะเพราะว่าทุกคนชอบลาวพัฒนาเดี๋ยวมาดามจะติดตามให้เด้อพ่อแม่พี่น้องหรือ
ครับผม ครับงวด งวดก่อน
เห็นแต่
ว่าสั่นกะเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นเนาะ
แตกสี่ตัวงวดก่อน
ของเซียนนาดีเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนา
ครับ งวดสองห้าห้าสอง
ครับ
ครับแตกสี่ตัว
แสดงว่าเขาเขางวดที่แล้ว งวดก้อนแตก
อันนี้จะเป็น
แตกซี่เลย
สี่ตัว
รัฐบาลไทย
ครับ
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
ครับ อันนี้รัฐบาลไทย
สองห้าห้าสอง
แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ของงวดวันที่ยี่สิบหก
สามตัวมีแค่หางเดียวหนึ่ง
แตกสองตัวเตะค่ะ
ครับ
รูดรูดเจ็ด
ครับ
ครับฟันเจ็ดรูดเจ็ด
ฟันเจ็ดรูดเจ็ดเข้าค่ะลาวพัฒนาของเซียนนาดีค่ะคุณผู้ชม
งวดเมื่อคืนนี่ครับ
เห็นแต่เพิ่นอยู่ในช่องเพิ่นค่ะ วันนี้มาเห็นตัวจริงตัวเป็นๆค่ะคุณผู้ชม
ดีเด้อมาพอตัวเป็นเป็น
อ่า
สดสดฮอนฮอนเลยค่ะทั้งสดทั้งฮอนค่ะคุณผู้ชม
ฮ้อนครับ นั่งอยู่
อ่ะ
ไหลแล้วน้ำ
โชคดีได้มาพ้อเพิ่นค่ะ
เนี่ย ครับผม
ฝากอยู่ในช่องจินตนา Channel ด้วยนะคะ
ครับเอา
ครับพี่น้องเอฟ ซี ครับผมของเบาแหลมแคปหน้าจอไว้ครับผมครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของท่านอาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคหมานปังๆเอาขอบพระคุณครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดีหลายๆครับผม
ค่ะขอให้พี่น้องโชคๆมาทุกคนเด้อ
ครับผม
ครับสำหรับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะขอบคุณ
คลิปนี้ครับสวัสดี
โชคดี
มากนะ
ครับ
ทุกคน
คะ
ผม
ค่ะ
ที่ให้แนวทางเนาะโอ้ขอบคุณค่ะที่มา
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาเจอ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้มื้อนี้ก็สิเขย่า